สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการโหลดข้อมูล หลังจากที่เรา transform ข้อมูลใน Power Query เรียบร้อยแล้ว เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลนั้นออกไปในรูปแบบไหนได้บ้าง หลักๆมันก็จะมีโหลดออกไปเป็น Table เป็น Pivot Table เป็น Pivot Chart หรือไม่ก็ไม่ดาวน์โหลดออกไปเป็น Connect Only เฉยๆนะครับ แล้วก็เราจะมาคุยกันเรื่องของการ Setting วิธีการโหลดข้อมูลว่ามันเป็นยังไงบ้าง เรามีข้อมูลนะครับเป็น Table ที่มีวันที่ มี Category Product Quantity แล้วก็ Price ตามนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ Power Query ของเรา Setting Load ข้อมูลนะครับ Default เป็น Standard Load Setting อยู่นะครับ ผมจะเอาข้อมูลตารางนี้เข้าไปใน Power Query เพื่อ Transform แล้วก็จะโหลดกลับออกมานะครับ วิธีเอา Table นี้เข้าไปใน Power Query นะครับ กดที่ Data แล้วก็กด From Table นะครับ หรือจะกดเป็น Shortcut ก็ได้เป็น Alternate A P T ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าของ Power Query แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขอเปลี่ยนคอลัมน์ Date นะครับ ให้กลายเป็น Date Format ก่อน คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Date ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมมาที่ Quantity กับ Price นะครับ ผมอยากได้เป็น Amount ผมกด Quantity แล้วก็กด Control ค้างไว้ กด Column Price นะครับ แล้วไปที่ Transform ออกขอโทษครับ ต้องไปที่ Add Column เพราะว่าเราต้องการคอลัมน์ใหม่ให้เกิดขึ้นมา ไปที่การคำนวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นการคูณตรงนี้นะครับ กด Multiply ได้คอลัมน์ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่อยากได้ชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับ เราอยากเปลี่ยนเป็น amount วิธีเปลี่ยน แนะนำว่าอย่าเปลี่ยนโดยการพิมพ์แบบนี้ เดี๋ยวดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตตรงนี้นิดนึง ตอนนี้มีสาม step นะครับ ถ้าพิมพ์ตรงนี้เป็น amount มันจะเกิด step ที่สี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้อีกวิธีหนึ่ง ผมขอลบ step นี้ทิ้งก่อนนะครับ ถ้าเราใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเรามาแก้ไขตรงนี้เลยนะครับ แก้ตรงนี้นะครับ เป็น amount นะครับ แล้วก็กด enter จะสังเกตว่า step ตรงนี้ยังเป็นสาม step เหมือนเดิมนะครับ วิธีการแก้ที่ Formula Bar ตรงนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วยไม่ให้เกิด step ที่ไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้เราได้ price ได้ amount มาแล้วนะครับ ผมขอ month นิดหนึ่ง ผมไปที่ date นะครับ แล้วก็ add column แล้วก็ที่ date ตรงนี้ ผมขอ month ผมไปที่ month กด month นะครับ ได้ month มาแล้วเป็นตัวเลข ทีนี้ผมไม่อยากได้เป็นตัวเลข ผมจะเอาเป็นชื่อเดือนนะครับ ผมไปใหม่ ผมไปที่ month แล้วก็ผมไปที่ name of month ตรงนี้ ผมกดเลย ตอนนี้ได้ชื่อเดือนมาแล้วนะครับ แล้วก็ชื่อเดือนตรงนี้ผมอยากได้แค่ สาม ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Jan ก็จะให้โชว์เป็น Jan เฉยๆนะครับ วิธีทำก็คือเราจะไปที่ transform นะครับ เลือกคอลัมน์นี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปไปที่ extract แล้วก็ไปเลือก first character ตรงนี้นะครับ เราจะเอา สาม ตำแหน่งกดเลข สาม enter ตอนนี้เหลือ สาม ตำแหน่งแล้วอ่าทีนี้เรา transform ตัว query นี้แล้วนะครับ เราจะโหลดข้อมูลแล้วนะฮะ เราไปที่ home แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ มันมีลูกศรลงด้วย กดดูนิดนึง มันจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือมี close and load กับ close and load to ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เอา close and load ตัวแรกก่อน close and load ก็คือการปิดหน้านี้ไปนะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลนี้ออกไป โดยมันจะโหลดตามค่า default ที่เซตเอาไว้ในตอนแรกนะครับ อันนี้คือ close and load ส่วน close and load to ก็คือมันจะปิดหน้านี้ แล้วมันจะมี pop up ขึ้นมา หนึ่ง pop up นะครับ แล้วเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะโหลดเป็น Table เป็น Pivot Table หรือว่าจะเป็น Connect Only นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมลองวิธีแรกก่อนนะครับ ผมไปที่ close and load ตรงนี้ ค่าที่ผมเซตเอาไว้ตอนแรกก็คือมันจะโหลดแล้วก็มันจะเกิดชีตใหม่ขึ้นมาหนึ่งชีตนะครับ ลองดูกัน ตอนนี้ข้อมูลมันโหลดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันมีชีตใหม่ออกมาหนึ่งชีตอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ เป็น Table หนึ่ง แล้วก็ Table หนึ่งตัวเนี้ย มันก็จะชื่อตรงกับตรงนี้ด้วย ชื่อ Query นะครับ อันนี้เป็นวิธีแรก วิธีที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง close and load to กันบ้าง เมื่อสักครู่ผมลบข้อมูลใน query ออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นค่าเริ่มต้นใหม่ เรามีข้อมูลอยู่หนึ่ง table นะครับ ชื่อ table หนึ่ง เราจะเอาข้อมูลนี้เข้าไปใน query อีกครั้งนะครับ โดยที่ไปที่ data แล้วก็ไป from table ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในหน้าของ Power Query แล้วนะครับ ผมลองสร้างคอลัมน์เพิ่มคอลัมน์หนึ่ง ผมกด quantity แล้วก็ price นะครับ ผมไปที่ add column แล้วก็ผมจับมันคูณกัน กด multiply เพื่อสร้างเป็นคอลัมน์ amount นะครับ จากนั้นผมเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ตรงนี้นะครับ เป็น amount แล้วก็ enter ทีนี้จากตรงนี้ผมมาที่ home นะครับ แล้ว close and load ผมจะเลือก close and load to นะครับ ผลที่ได้จากการกด close and load to ก็คือมันจะเกิด pop up ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะโหลดเป็น Table ออกมา หรือว่าเป็น Pivot Table หรือว่าเป็น Pivot Chart หรือว่าจะไม่โหลดออกมาเก็บเป็น Connection เอาไว้ใน Query เฉยๆนะครับ หรือเราจะโหลดเข้า Data Model ก็ได้ ในกรณีที่เราโหลดข้อมูลออกมาตามที่เราเลือก สี่ ตัวนี้นะครับ เราก็ยังสามารถเลือกได้ว่าเราจะโหลดโดยที่จะ create เป็น new worksheet หรือว่าจะโหลดไปบน worksheet ที่มีอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นโหลดเป็น Table นะครับ แล้วก็ผมไปที่ new worksheet ผมกดโอเค ผลที่ได้ก็คือมันจะสร้าง Table ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง Table ตรงนี้นะครับ ซึ่งชื่อ Table ก็จะเหมือนกันกับตรงนี้ สังเกตว่าวิธีการโหลดแบบนี้ ผลจะออกมาเหมือนกับวิธีการเลือก close and load ในวิธีแรกนะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองวิธีใหม่ ผมลบ Table นี้ก่อนนะครับ ผมคลิกแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ delete table นี้ทิ้งไปนะครับ ลบทั้งชีตไปเลย ตอนนี้ status ของ query มันกลายเป็น connect only แล้ว เราสามารถเลือกวิธีการโหลดใหม่ได้นะครับ โดยไปที่ query ตัวนี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วมันจะมี load to เรากด load to ขึ้นมา มันก็จะมีให้เราเลือกใหม่นะครับ ผมเลือกเป็น pivot table report บ้าง แล้วก็ผมไปที่ new worksheet กดโอเค ตอนนี้เราสามารถสร้าง Pivot Table จากข้อมูลที่เราทำ Query ได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เลือกเป็น Product แล้วก็ Amount ตรงนี้นะครับ ได้มาแล้ว อันนี้เป็นกรณีของการโหลดเป็น Pivot Table อ่ะผมลบอันนี้กลับไปก่อน ผมลบทิ้งนะครับ ลบชีตทิ้ง ทีนี้ผมลองอีกวิธีหนึ่งผมโหลด to แต่ว่าผมเลือกเป็น Pivot Chart แล้วก็ผมเลือกเป็น New Worksheet นะครับ กดโอเค ผมทำเหมือนเดิม ผมเลือก Product แล้วก็ Amount สังเกตว่าวิธีการเลือกเป็น Pivot Chart นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีตาราง Pivot Table ขึ้นมาหนึ่งตาราง แล้วก็มีกราฟขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะออกคู่กันแบบนี้สองอย่างเสมอนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากได้ส่วนของตัว Pivot Table ตัวนี้ เราอยากได้ชาร์ตตรงนี้อย่างเดียวนะครับ มันมีวิธีทำอยู่ วิธีแรกก็คือเราก็ Copy ตัวนี้ครับ ชาร์ตตัวนี้ออกไปนะครับ ไปไว้ต่างหากอย่างนี้นะครับ แล้วก็หน้านี้เราก็ลบชาร์ตนี้ทิ้ง เหลือไว้เฉพาะ Pivot Table นะครับ ซึ่งหน้าที่จะโชว์ Report ก็คือหน้านี้มันก็จะมีแต่ตัวกราฟอย่างเดียวนะครับ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ดูเหมือนว่าจะโอเค ถ้าเกิดว่ามันมีแค่กราฟอยู่กราฟเดียวหรือแค่สองกราฟนะครับ แต่ถ้ามันมีกราฟหรือว่าหรือว่าชาร์ตเนี่ยเยอะๆนะฮะ ตัวของ Pivot Table ที่เราแอบเอาไว้อยู่ในชีตอื่นมันก็จะเยอะมากนะฮะ ซึ่งเป็นการจัดการที่น่าจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ เราจะโหลดออกมาเฉพาะกราฟตัวนี้เท่านั้น โดยที่ไม่ติด Pivot Table ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ผมจะกลับไปอย่างเดิมนะครับ ผมลบชีตนี้ทิ้งไปก่อน ผม delete ก่อน แล้วก็กราฟนี้ผมลบทิ้งนะครับ วิธีทำนะครับ ผมคลิกขวาที่ Query ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผม load to ทีนี้พอมาเป็น load to แล้วผมกดปุ่มนี้นะครับ ผม add เข้าเป็น data model นะครับ ยังเป็น only create connection อยู่นะครับ แต่ว่าเลือกเป็น add เข้าไปใน data model ตรงนี้นะครับ กดโอเค ตอนนี้สถานะของ Query ตัวนี้มันโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันโหลดเข้าไปในที่ Data Model ผมสร้าง Worksheet ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นชีตสอง แล้วก็ผมจะสร้างกราฟขึ้นมานะครับ ไปที่ Insert ปกติแล้วเวลาเราสร้าง Pivot Table นะครับ เราจะมาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น Pivot Table แล้วเราก็จะเลือกว่า Pivot Table เนี้ยจะเอาข้อมูลจาก Data Source ที่ไหน จะเป็น Table เป็น Data Model หรือว่าจะเป็น Data Source อื่นนะครับ ทีนี้กรณีสร้างกราฟนะครับ ให้มาเลือกที่ Pivot Chart ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ Pivot Chart ตรงนี้มันจะมีให้เลือกทั้งสองแบบก็คือจะเอากราฟอย่างเดียวก็คือ Pivot Chart หรือว่าจะเอา Pivot Chart กับ Pivot Table ออกมารวมกันนะครับ ผมกดที่ Pivot Chart อย่างเดียว Pop up ตัวนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราจะใช้ข้อมูลจาก Data Model นะฮะ แล้วก็เราจะสร้าง Pivot Chart ที่ไหนนะฮะ ผมเลือกเป็น Worksheet นี้นะครับ กดโอเค ตอนนี้นะฮะมันมีหน้าของการสร้างกราฟออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาที่ Active ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันยังไม่มีข้อมูลอะไรให้เราเลือกเลยนะครับ เพราะข้อมูลมันมาอยู่ในชีต All ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะไปโชว์ที่หน้า Active ด้วยนะครับ ผมคลิกที่ Table ตรงนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็โชว์ in Active Tab กลับมาที่ Active Tab ตัวนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลอันนี้ออกมาแล้วนะฮะ ผมจะเลือกเป็น Product แล้วก็ Amount นี่ ตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้กราฟออกมาเป็นกราฟแท่งโดยที่ไม่มี Pivot Table ติดออกมาด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับ การโหลดข้อมูลก็จะมี สอง วิธีก็คือการ close and load แล้วก็การ close and load to การ close and load ก็คือการปิด query แล้วก็โหลดโดยใช้ค่า default ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ส่วนการ close and load to เราจะสามารถเลือกต่อได้ว่าเราจะโหลดไปที่ไหน เช่น Table Pivot Table หรือว่า Pivot Chart หรือว่า create เป็น connection only นะครับ การโหลดข้อมูลออกมาเป็น Pivot Chart จะมี Pivot Table ติดออกมาด้วยทุกครั้ง ในกรณีถ้าเราต้องการแค่ Pivot Chart อย่างเดียวโดยที่ไม่เอา Pivot Table สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องโหลดข้อมูลตัวนี้เข้าไปใน Data Model ก่อน จากนั้นค่อยสร้าง Pivot Chart จาก Data Model ส่วนการ close and load นะครับ มันจะโหลดข้อมูลออกมาตามค่า default ที่ Power Query set เอาไว้ ถ้าค่า default ของ Power Query set เป็น Standard Load ตรงนี้ นั่นหมายความว่า Power Query จะโหลดทุก Query ออกมาแยกเป็น Table แล้วก็โหลดแยกตาม Worksheet ตามจำนวน Table นั้น สิบ Table ออกมาก็กลายเป็น สิบ Worksheet ปัญหาที่ตามมาก็คือกรณีถ้าเรามี Table อยู่จำนวนมาก แล้วเราไม่ได้ต้องการโหลดออกมาเป็น Worksheet แบบนั้น เราจะต้องตามลบทุกครั้ง ซึ่งเสียเวลาและไม่สะดวกเลย สิ่งที่ทำได้ก็คือ เราสามารถเซตค่าให้ค่า default เป็นค่า connect only ได้ โดยที่ไปที่ data ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ get data แล้วก็ไปที่ query option เลือก data load ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ default query load setting ตรงนี้นะครับ ติ๊ก specify custom default load แล้วก็ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรเลยนะครับ กดโอเค เพียงเท่านี้ Query ที่เราสร้างขึ้นมา เวลาเรา close and load มันก็จะไม่ออกมา มันจะกลายเป็น connect only เฉยๆ แล้วถ้าเราอยากโหลดเป็น Table หรือว่าเป็น Pivot Table หรือว่าโหลดเข้า Data Model เราก็ค่อยคลิกขวาที่ Query นั้น แล้วก็สั่งการทีหลัง น่าจะสะดวกกว่า